นะครับ แต่ปรากฏว่ามีการเรียกรับเงินเพื่ออำนวยความสะดวกในการตีตรา ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวรอเขาเชิญด้านใน รองสองท่านนะครับ รองที่ดีกรมป่าไม้
พี่ปัญญาครับ เกียรติครับพี่เกียรติ
มันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ คนก็เลยถือโอกาสเนี่ย
อ้างเป็นเจ้าของ ก็มีหลายส่วนนะที่ติดตัวนี้ไปเพียงว่าตัวเองติดจากสัตว์ เราเนี่ยต้องคืนตาม วิทยามาตรา 85
ตอบ
ไม่ขัดข้องเนี่ยเป็นหนังสือไงเป็นหนังสือที่ยืนยัน
จริงๆ
ว่าไม่ขัดข้องไม่อะไร
เขาตอบกรมป่าไม้ไม่ได้เขาตอบกระทรวง เพราะว่ากรมป่าไม้นี่ก็ทำหนังสือโดยตรงเขาไม่ได้ต้องไปผ่านกระทรวง
ลายเซ็นสวยนะเนี่ย
เขาเอามาโชว์ให้ทาง
ทำหนังสือมาให้เรียบร้อย
แต่พอเอาจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกหรอกเพราะได้เป็นของจริงเนี่ยออกเลขแล้วใช่ไหมนี่พอเซ็นแล้วนี่ต้องออกเลขแล้วนะฮะ เขาต้องเรียนปลัดกระทรวง ใช่อ้างหนังสือปลัดแต่ส่งมานี่
ครับ ที่ตรวจพบนะครับแม้จะมีแนวโน้มลดลงนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของการตอบสนองครับความต้องการของประชาชนนะครับที่ต้องการให้มีการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องนี้ก็มีส่วนที่มีการมาแจ้งความนะครับกับทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเราครับได้รับข้อมูลนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับมาเกี่ยวข้องนะครับก็ในส่วนนี้นะครับขออนุญาต ท่านรองผู้จัดการนะครับได้ให้รายละเอียดข้อมูลนะครับแล้วก็ใน
ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับทางกรมป่าไม้เนี่ยจริงๆเรามีการปฏิบัติควบคู่กันมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองบังคับการ <coughs> ป้องกันการกระทำผิดปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เหมือนเดินคู่กันมาตลอดนะครับ ในเรื่องของการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตเนี่ยถ้ามีเราก็ร่วมกันดำเนินการ นะครับ ก็จะขอกล่าวที่มาที่ไปก่อน คือไม้ล็อตเนี่ยจำนวน11ตู้ นะครับมันถูกยึดมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับประมาณนั้นคือนำเข้ามาจากลาว นะครับแล้ว ในส่วนของเจ้าพนักงานป่าไม้เนี่ยนะครับก็มีการกล่าวอ้างว่าสวมไม้ไทยเข้ามา จริงๆนะมันเป็นไม้ผ่านแดนไม้ผ่านแดนก็หมายความว่า ใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นทางผ่าน นะครับข้ามไป เรื่องนี้คือจะข้ามไปไม้จะเอาไปประเทศจีน แล้วเป็นไม้พยุงมันมีค่าจำนวนมากในสมัยนั้นนะครับสวมเป็นลาว นะครับแล้วเอกสารผ่านแดนเนี่ยเป็นเอกสารปลอม ก็เลยแจ้งให้ทางกองบังคับการ ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมซึ่งย่อๆคือปสส นะครับไปสกัดคือข้ามมาทางมุกดาหาร แล้วไปจับที่ ลาดกระบัง ก็เลยยึดไว้ณขณะนั้นเนี่ยปสสก็จับกุมในความผิดเกี่ยวกับมีไม้ไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต โดย ใบ ข้ามแดนเนี่ยทางเจ้าพนักงานป่าไม้ กล่าวอ้างว่าปลอม แต่นี้ในคดีปลอมและใช้ เอกสารราชการปลอมถูกดำเนินคดีอยู่ที่มุกดาหาร นะครับ ในส่วนของคดีที่ปสส พนักงานอัยการเนี่ยนะครับสั่งไม่ฟ้องเพราะ มองว่าเป็นเรื่องของไม้ข้ามแดน ไม่ใช่ไม้เถื่อน นะครับ ก็เลยสั่งให้คืนของกลาง แต่ตอนนี้การคืนของกลางเนี่ยปสสเองก็รอคดีที่ คดีปลอมและใช้เอกสารปลอมที่มุกดาหารมาโดยตลอด เพราะว่าถ้าหากคดีปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมเนี่ยถ้าศาลลงโทษเมื่อไหร่ไม้กองนี้ก็จะเป็นไม้ผิดกฎหมายทันที คดีมันก็จะกลับเพราะเดิมอัยการน่ะท่านสั่งไม่ฟ้องไปแล้วและสั่งให้คืนของกลาง สุดท้ายคดีที่ มุกดาหารเนี่ยศาลยกฟ้องครับศาลฎีกานี่ยกฟ้อง ไม้ก็เลยกลับมามันไม้ที่ถูกต้อง ทางปสสเองเนี่ยนะครับ คุณคำสวัยหรือเป็นผู้เสียหายในคดีที่ปปปเนี่ย นะครับ ก็มาร้อง คำสวัยคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์คืนนะได้อ้างว่าได้รับมอบอำนาจจากบริษัทพงสวรรค์ ก็บอกว่าขณะนี้ นะถูก เรียกรับเงิน เพราะว่าการตรวจปล่อยไม้เดี๋ยวจะให้ทางป่าไม้อธิบายนิดนึงนะครับเพราะการตรวจปล่อยไม้เนี่ยจะต้องมีการ ตีตาเพื่อปล่อยร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ศุลกากร นะครับ แต่ปรากฏว่ามีการเรียกรับเงินเพื่ออำนวยความสะดวกในการตีตา ใช่ไหม ครับก็เลยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับ <coughs> การทุจริตหรือปปปเนี่ยนะครับ ก็เลยวางแผนการจับกุม นะครับแล้วก็สามารถจับกุมได้นะครับทั้งก็คือนายสุรเดช อัครราชนะครับแล้วก็นางสาวกฤษพันธ์ แสงวิรุณ เดี๋ยวในเรื่องของ การจับกุมเนี่ยก็จะขออนุญาตให้ทางบก.ปป.เป็นคนแถลงนะครับแต่ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรื่องการตรวจปล่อยไม้ให้ทาง ท่านรองอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยได้ชี้แจงนิดนึง
ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณชีวภาพนะครับชีวธรรมนะครับท่านรองอธิบดีกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกรุณาให้ข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนะครับการที่จะต้องดำเนินการเกี่ยวกับของกลางซึ่งศาลมีคำสั่งนะครับยกฟ้องในประเด็นนั้นแล้วก็ต้องคืนให้กับผู้เจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์นะครับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ ขออนุญาตครับผม นายชีวภาพชีวธรรมนะฮะตำแหน่งรองอธิบดีกรมป่าไม้ฮะวันนี้มาในนามของตัวแทนของท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในนามตัวแทนของอธิบดีกรมป่าไม้นะฮะ คือคดีนี้ทางกรมป่าไม้เนี่ยโดยศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าเนี่ยก็ร่วมมือกับทางบกทสมาตลอดในการทำคดีนะฮะอย่างที่ทราบ คดีนี้มีข้อพิเศษนิดนึงก็คือภายหลังจากที่ศาลได้สั่ง สั่งนะฮะอย่างที่บอกนะฮะ สั่งว่า ไม้อันนี้เป็นไม้ที่ถูกต้องก็ต้องคืนเข้าไปนะฮะ พอสั่งให้คืนทางบกทสก็มีหนังสือประสานมาที่กรมป่าไม้ ทางกรมป่าไม้ก็ส่งตัวแทนไปเพราะว่าการคืนของกลางเนี่ยมันจะต้องมีสักขีพยานนะฮะในฝ่ายป่าไม้นะฮะที่ได้ร่วมกันยึดไว้นะฮะแล้วก็มีทางศุลกากรแล้วก็มีบกทส3ฝ่ายเราก็ไปร่วมกันแล้วก็มีความเห็นร่วมกันว่ามันก็ต้องคืนให้กับ คนที่เป็นเจ้าของจริงๆนะฮะที่ศาลสั่งนะฮะหลังจากนั้นสักระยะหนึ่งก็มีการร้องเรียนโดยทางบริษัทเนี่ยเข้าไปที่กรมป่าไม้อีกว่ามันมีคนอื่นเนี่ยพยายามจะเข้ามาแอบอ้างนะฮะก็ตรงส่วนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงการดำเนินการตรวจสอบจนมาภายหลังเนี่ยก็ทาง กองบัญชาการสอบสวนกลางก็มาทำคดีตรงนี้นะฮะก็พบว่ามันมีเจ้าหน้าที่นะฮะในระดับสูงของกระทรวงทรัพย์ที่เข้ามาเกี่ยวระดับไหนอันนี้เป็นแนวทางปฏิบัติอยู่แล้วแล้วก็คดีนี้เราก็ร่วมมือกับทางบก.ปตส.มาตลอดอยู่แล้วฮะขออนุญาตในเบื้องต้นครับ
ขออนุญาตให้ทางท่านผู้ว่าการนะครับปปป.กับทีมงานนะครับได้ช่วยแถลงนะครับข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะเกี่ยวกับรายละเอียดที่เป็นเรื่องสืบเนื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของข้าราชการนะครับระดับสูงแล้วก็มีของกลางนะครับจำนวนมากนะครับให้กับทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบในส่วนนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนช่างภาพและสื่อมวลชนครับเดี๋ยวเรื่องของการจับกุมเดี๋ยวผมจะให้รองผู้การกับผู้กำกับนะครับ1ปปปเนี่ยเป็นคน ชี้แจงรายละเอียดนะครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านครับ ผมพันตำรวจเอกณัฐวิทย์ สิทธาภิรมย์ผู้กำกับ1กองบังคับการปปป.ครับ ขออนุญาต ครับเรื่องนี้นะครับคุณคำสวัย พรหมจันทร์ เป็น ว่าทสจมุกดาหารนะครับมีแฟ้มฉบับนี้มานะครับข้างในแฟ้มเนี่ยจะเป็นเอกสาร ของคุณสุรเดชที่เขาตอบ ว่าไม่ขัดข้องนะครับผมก็ขอให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสองฉบับมีทั้งฉบับร่างและฉบับจริงแต่ไม่ลงวันที่ไว้อันนี้เรายึดเป็นของกลางในคดีนะครับหลังจากนั้นเรายึดโทรศัพท์4เครื่องนะครับเป็นของผู้หญิง2เครื่องของคุณสุรเดชเฮ้ยขอโทษ นะครับของ ผู้ต้องหา
ครับ
นะครับผมนะครับผมขอโทษแล้วกันนะครับนะ ฮะของเขาอีก2เครื่องเป็น4เครื่องนะครับเมื่อจับกุมเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำบันทึกจับกุมแจ้งสิทธิ์ให้เขาทราบนะครับแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยมาที่กองบังคับการปปป.เพื่อส่งมอบให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับตรงนั้นก็เป็นรายละเอียดนิดหน่อยนะครับที่สามารถพอจะให้ข้อมูลกับทางพี่น้องสื่อมวลชนได้นะครับสืบเนื่องจากนะครับจะต้องมีการคืนของกลางนะครับเป็นไม้พยุง 11 ตู้นะครับมูลค่าเนี่ยก็ 600 ล้านบาทนะครับของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน ประเทศเพื่อนบ้านที่สปป.ลาวนะครับในข้อกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะต้องมีการซักถามไปยังหน่วยราชการนะครับที่ท่านได้รับทราบนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้มีการเรียกรับทรัพย์นะครับซึ่งเป็นเงินสดจำนวน2 ล้านบาทนะครับที่ท่านได้เห็นตรงหน้านะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้นำมาแถลงให้กับทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับว่าจริงๆคือประชาชนเนี่ย มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะแจ้งเบาะแสแจ้งเหตุที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนะครับซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นนโยบายเป็นความตั้งใจของทางรัฐบาลด้วยนะครับที่จะให้มีการดำเนินงานนะฮะ ในมิตินี้อย่างจริงๆจังๆนะครับ จนเป็นที่มาของคำว่าไม่ทนนะครับไม่ทำไม่เฉยเมยต่อเรื่องการทุจริตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยท่านพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ได้มีนโยบายชัดเจนนะครับให้กับบก.ในสังกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบก.ปปป.นะครับที่มีคำ บอกว่านะครับความยุติธรรมของท่านเนี่ยไม่ต้องร้องขอครับเราสามารถดำเนินการหลังจากที่มีข้อมูลข่าวสารนะครับว่ามีการกระทำผิดโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบก.ปป.ก็ลงไปดำเนินการในทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สามารถนำเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับผมครับ
เรียนถามนะคะอยากให้ออกจากราชการไหมคะ
คือเรา ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยทางบก.ปป.ก็ได้มีการ ส่งพื้นที่หรือว่าเราดำเนินคดี ทำเองอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของเรื่องของการออกราชการเป็นเรื่องของกรมวินัยแล้วก็เรื่องของกรมป่าไม้ครับ
เรียนถาม รองอธิบดีอะค่ะว่าเบื้องต้นทางกรมมีการดำเนินคดีอะไรกับผู้บริหารระดับสูงรายนี้ไหมคะ
ในส่วนตรงนี้เราติดตามอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการระดับสูงตรงนี้เขาเกี่ยวข้องแค่ตอนจับกุมตอนปี 50 อย่างที่ท่านรองผู้การบอก เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนเนี่ยมันจบหมดแล้ว นะฮะศาลสั่งให้คืนของกลางแล้วก็คืนให้ใครมันก็จะเป็นเรื่องของหน่วยที่เขาจะเกี่ยวข้องก็คือทางบกทสทำหนังสือถึงกรมป่าไม้ทำสื่อถึงศุลกากรแล้วก็ตั้งกรรมการไปตรวจร่วมเพื่อปล่อย แต่ปรากฏว่าทางข้าราชการพวกนี้เขาก็มีลักษณะเหมือนถ้าพูดง่ายๆว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ร่วมจับกุมเขาก็เหมือนจะ มีปฏิกิริยานะฮะในเชิง